เอาแบบเอาเรื่องบ่หรือเอาแบบสุดต้น
เลือกเอาเด้อ ทางเฮาก็สิเอา
ไปเบิ่งแน่
ดอกอ่า
อันนี้ก็ได้ครับ
ได้เนาะ อ่าป้อนป้อนใส่บาตร โดยเบิ่งเด้อบาดนี้
บ่ขาย
สาธุเอา
คือห้องดังขายค่ะ
เท่าใดสาม
หลายคน รอเวลาก็บ๊ายบาย อากาศก็สิลมๆนี่พี่น้องเอ้ยช่วง ลมก็แรงพี่น้องเอ้ย มีเสียงลมเสียงพัดเข้ามาก็อาจสิบ่แจ้งต่อไปก็ ฟัง ขอโทษขออภัยนะที่เวลา
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเนาะ อากาศสบายดีคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ทั้งสบุญก็มา ขอสิมาขอพรพี่น้องเอ้ยอยู่วัด เอ้นี่แหละพระธาตุโพนเนาะพาทางอ้ายเจเด็ดมาคือเก่าพี่น้องอ่ะสบายดีเด้อ มื้อนี้ลมแฮงเนาะ โอ้โดยเย็นบ่บ่แม่นหนาวบ่ โอ้โดยโดยเอาพาอ้ายเพิ่นมาอีกเมื่อวานนี้ทางเฮาก็พาไปทางพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพระธาตุโพนนะ สบายดีเด้อพ่อใหญ่บ้าน โดยเป็นจังไดเคยมาอยู่บ่พระธาตุ
ที่สอง
โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ <laughs> บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา บุญฮอดยอดถึงเนาะ ถ้าบุญบ่ฮอดยอดบ่เกี่ยวบ่มาฮอดพี่อีเด้นี่ ว้าผู้เพิ่นกำลังสร้าง ว้าลมแฮงแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสิกำลังสร้างพี่น้อง สิมีลมเนี่ยเด้อจักเล็กจักหน่อยเนาะรบกวน อ้าที่ประตูเพิ่น โอ้ มื้อนี้มาพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็ เมื่อวานนี้เฮาพาเพิ่นไป พระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาพระธาตุโพน ไปติดตามเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันอยู่ด้านในพุ่นแหละพี่น้อง อืม อ่ะพี่น้องโอ้ทางเพิ่นก็พากัน อันนี้เป็นประตู อืม กะมันนี่มันมีลมพี่น้องเนาะ บ่เอาบ่อันนี้บ่
เอาอยู่
เอาบ่
ที่อยู่พุ่น
อยู่พุ่นก็มีบ่เออปะไปอยู่ทางพุ่นก็ได้รอบรอบๆก็ได้ไอ้ เรือไปด้านนี้ก่อนบ่
เอาแบบเดี๋ยวก็เข้าไปด้านนั้น
ไปทางพุ่นบ่ อืม ไป
หาไปทางเก่ากับทางนั้นไปทางใหม่คือทางนี้
เออ ทางนั้นก็ได้บัดออกมาก็ออกมาทางนี้บ่ มื้อนี้เราก็มา ขอพรอีกโอ้มาอั่นขอพรมาไหว้พระธาตุเจ้า พี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้หอกองเพิ่น ลมพัด <laughs> เอ้ย อ่ะพี่น้อง อ๋อมันนี่มันเป็นวันธรรมดา มันก็เลยบ่ คนบ่หลายแบบว่า ถ้าเป็นวันพระ แล้วคนสิหลาย คือทางเฮาสิพาเพิ่นไป บูชา ขันหมักเบง เพื่อมาขอพรพี่น้องเอ้ย คน คนบ่หลายปานใดเนาะ คนบ่หลายเป็นวันในหมู่บ้านนี่เด้เป็นวันพระ
อ๋อบัวมันพาคนจะหลายเนาะ
แม่นคนสิหลายถ้าวันพระใหญ่น่ะคนสิหลายกว่านี้
อ๋อ
หมู่บ้านนี่วันพระน้อยแปดค่ำ
ไปคือ
นี่เด้มาเอาพี่ละ โดยโดย โดยคู่คู่หนึ่ง โอ้เพิ่นเฮาเอาไปแล้วเพิ่นก็ มาใส่พี่เห็นบ่
เออกำละหา
อ๋อกำละห้า
เป็นกับคู่หาตัวใหญ่คู่สิบ
อ๋อ คู่ห้าตัวน้อยคู่ห้าตัวใหญ่คู่สิบ
อืม
อืม อันนี้ก็ห้าพันบ่
แม่น
อ๋อ
เอาจังได
มักอันใหญ่ก็เอาอันใหญ่เด้อ
เอา
<laughs> แม่นหาเลือกตัวงามๆ อันเด่นเด้คู่ดอกเราเรื่องงามๆนะทางในอ่ะ นี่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 ทางหน้าเห็นไหม เนี่ยนี่นี่ตัวนี้งามนี่ แม่น ถ้าผู้ใหญ่บ้านเด้มาคู่ได้บ้านนี้ นี่อันนี้อันนี้อันนึง
เอาแบบเอาเรื่องบอกหรือเอาแบบคุณต้น
เลือกเอาเด้อ ทางเฮาก็สิเอา
เบิ่งแน่
ดอกอ่ะ
อันนี้ก็ได้ครับ
เนาะ อ่าป้อนป้อนใส่บาตร โดยเบิ่งเด้อบัด
มาขาย
สาธุอ่า
คือห้องดังขายผ้า
เท่าใดสามสองสามสิบ
เออเบิดเช้าก็ไปสิบ
นี่ นี่ กันเลย ไปะบาทนี้ ไปพาเพิ่นไปมื้อนี้
มาเอาน้ำมูมัน
<laughs> ลมพัดผ้าถุงปลิวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปทางหน้าไปด้านหน้า เลยเข้าด้านหน้า โอ้ลมแห้งแท้มื้อนี้ ลมแห้งคัก พระธาตุอีโคนพี่นะ ทางที่บ้านเพิ่น เข้าไป ทางไอ้เสด็จเพิ่น โอ้ยนี่เดี๋ยวพี่น้อง พระธาตุโพน เข้าไปตอนนี้ก็ ไปจุดธูปก่อนก่อนสิเข้าไปกราบไปไหว้ ก็ไปจุดธูปซะก่อน ลมคักเนาะ นี่ล่ะพี่น้องมันจะเป็น
ข่อยลายได้สอนอนได้
เออข้างค่อยก็ได้
ทั้งดาวเฮืองทั้งดอกจักดอก
เลยเบิ่งก็เด้อบัดนี้ ไหม้บ่
ตั้งจุดธูปจุดเทียนที่เข้าไป
เด้อ
ไหว้พระสักการะบูชาพ่อแม่พี่น้องเลย
หัวลมหัวหนาวออกก็
มื้อนี้ก็มาพร้อมอ้าย
หึ
ใครเนี่ยแต่ว่าคนบ่ค่อยหลาย
เสด็จเพิ่น
อ๋อมันลมแห้งเด้อจ้ะ
เนาะ
มื้อนี้ก็มากับพร้อม
ข่อยปิดปากกินยาลงไปเมื่อกี้นี่ข่อยกินเบียร์มานำทาง
ลมแห้งแน่พี่น้อง สิมีเสียงลมหรือว่าเสียง บ่ดังฟัง
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเด้อ
เขาเขาย่างสามรอบสามรอบเขาต้องย่างสามรอบอยู่บ่อยู่นี่
แม่น
อ๋อ
ไป
ไปยืนถ่ายรูปก่อนตอนคิวอะนะ
แล้วไป อืมอ่ะยืนยืนอยู่นี่ก่อนก็ได้เข้าไปด้านในก่อนก็ได้ เข้าไปด้านในกันก็ได้ โอเค ถอดเกิบเด้อ อืมอืมโอเค อ่ะไปบัดนี้ ย่างหอบไปบัดนี้พูดละ แม่นแม่นแม่นเฮาก็สิ ย่างหอบไปเนาะ อ่ะพูดละพระธาตุ ย่างหอบสามหอบ สามหอบแล้วก็ จังสิได้มานั่ง มันก็บ่บ่คือกันเด้พี่น้องเอ้ยพระธาตุอิงหังนี่ก็ แต่ เพิ่นสิ โอ้พู้นน่ะ นี่พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย พระธาตุอิงหังสิสูงใหญ่กว่านี้เนาะ มื้อนั้นเราไปพระธาตุอิงหังพาน้องเมย์ไปพี่น้องเอ้ย อันนี้คือมันเป็นพระธาตุโพน โดย ตอนนี้เราก็ อ่ะก็ได้หนึ่งหอบพี่น้องเอ้ยก็ได้หนึ่งหอบ ก็ได้สองหอบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะบัดนี้หอบสุดท้ายบัดนี้ หอบสุดท้ายแล้ว หอบสุดท้ายหอบสุดท้าย อ่ะหอบสุดท้ายแล้วบัดนี้เนาะ อ่ะก็ไปสิไป อ่าจ้ะโอ้พี่น้องหอบสุดท้ายบัดนี้ อ่ะยังไง เออเนาะ ครบสามหอบแล้วบ่ ครบเรียบร้อยวะ <laughs> โดยโดยอ่ะตามสบายขอพร
ครบแล้ว
ทางอ้ายเพิ่นก็กำลังเข้าไปขอพรพี่น้องเนาะ
สามมุกขอพรได้อีหลี
ใส่
ครบแล้วบ่สาบุญเจ้าน่ะ
โดยครบแล้วค่อยบ่คำไผ
โดยข่อยครบเรียบร้อยแล้วข่อย
ฮะ ครบแล้วบ่แล้วแล้วเจ้านะ
ขอพรแล้วแล้วมีแต่สามมุกเพิ่นนี่ขอพรดนดน
โอ้เอาธรรมดา
โดนแรงอีหลี
ส่งเพิ่นเพิ่นสิขออันขอพรอันอยากให้ถึงเลขห้าตัวหกตัวบ่เนี่ย
เด้ <laughs> โดย ผู้ทางอ้ายเพิ่นเนาะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ
สองคนพี่น้องเอ้ย
ให้ทางสาวนวลถือให้ข่อยนำได้บ่ ข่อยสิขอพรก่อน
ได้ได้
มากราบไหว้พระ พระโอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ถือว่ามา มีหลายหลายผู้หลายคน มาช่วงเวลาตอนบ่ายอากาศก็ดีลมแน่พี่น้องเอ้ยช่วง ลมก็แรงพี่น้องเอ้ย มีเสียงลมเสียงพัดเข้ามาที่ก็แจ้งต่อไปก็ ฟัง ขอโทษขออภัยนะที่เวลาผ่าน
มามันนี่มาขอพร สัพพุทธาหรือว่าพระธาตุโพน สาธุ สาธุปัตนาสุขปัตนา
เออพี่น้องเอ้ยหลังจากที่
อ่ะเราก็สำเร็จอ่ะ
ไปเลยเนาะ
เป็นจังได
บ่ลองรูปของนะบ่ ไปไปลองรูปดูไปลอง
ไปไปลูบข้องบ่
รูปครั้งแรก
ผู้เลาะไปหลายทาง
มีบุญวาสนา
ฮะไปลงทางพุ่นได้ทางเฮาลง ทางลงเฮาทางนั้นได้
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามีบุญวาสนาแหละ
อยู่นี่บ่โอ้นี่ก็ได้
ดัง
โอ้เพิ่นสิไปลูบข้องใหญ่บ่คือสิข้องนี่บ่
ตัวน้อยก็เป็นหยัง
เอาตัวน้อยก็ได้ไป
ไว้นำกันน่ะ
ไปเสี่ยงโชคมานำกันเนาะ โดย อ่ะขอพรขอพร
ว่ามื้อนี้บ่คือมื้อนั้นว่า
<laughs> เราพยาบาลมามื้อนี้บ่คือมื้อนั้นว่าซั่น
ไปลูกไป
เออ
ไปเพิ่นสิลูบข้องลูก
โดยโดยเนาะ
เดียว เดียวมันยังดัง
<laughs> อธิษฐาน
อธิษฐานเบิ่ง ถ้าว่าได้สมปรารถนาก็ขอให้หลัง
<laughs> พยาบาลซ้อมมึง
ถูถูถู
ถ้าอ้ายเพิ่นมาลูกของลูกกระสังพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมีบุญวาสนาอยู่บ่
แม่นแม่เฮ็ดแบบนั้นแหละ
ถูเรื่อยๆ ถ้าว่าสิล้างแล้วสิดูดดูดมือเราหรอก
อืมบ่ดังเลย
<laughs> เอาไหมเอาไหม พัฒนาไหม
อธิษฐานใหม่เบิ่ง
ขอพร ลูกของ มาลุ้นนำกันว่าสิดังอยู่บ่
แล้วนอนจะสิลองว่าสนุก เพิ่นดังอยู่บ่ล่ะ
เบิ่ง อันได้ใกล้ขึ้นนี่เด้
บ่ดัง
บ่ดังบ่
เอา
เคยลูบอยู่บ่อ้าย
ฮะ
เคยลูบข้องบ่
บ่
หรือว่าเพิ่นลูบบ่ถูกทางบ่
หรือว่าไปลองตัวนั้น
สาวบุญลองว่าสาวบุญ
บ่ข้อยบ่เคย
ตัวนั้นมันสิเป็นทอง
โอ้อ้ายผู้ใหญ่บ้านเนาะมันเพิ่นบ่เคยลูบมันผู้ใหญ่บ้านนี่ทรงคืออยู่เพิ่นเคยมาเทื่อหนึ่งแหละ <laughs> อ่ะ เอาเอาแว่นออกก่อนบ่
ถอดแหวนก่อน
เออ
เสี่ยงดวงเบิ่งเนาะ
อ๋อ
ดังบ่หัน
วัดดวงวัดดวงพุ่นนะ บ่ได้ บ่ลองมาสามุก บ่ดัง ไปซะไปเลาะทางใดบาดนี้
ไปเซียงซีเบิ่งบ่
โอ
ก็มีแต่เอาค้อนตีแต่ดัง
<laughs> อ่ะ
เอา
หาลองตีเบิ่งให้ดังคือฆ้องคือกลองก็ได้ โดยอ่ะทางอ้ายเพิ่นก็ลูกก็
เอ้าคือจะ
สาธุบุญค้ำบุญสู่เนาะ
อันนั้นคอยแท้
อืม โดย
ตัวใด
อ่ะทางเฮาก็
เขาขายก็มีกันนั่นกับข้อไงหาเชียงที่อ่ะ
อืม
เจ้าเลือกเอารถเจ้าเอา
คือกันหมดแล้ว
กันไปนั่นแหละไป
เชียงเชียงนั้นสื่อกันเก่าสื่อกัน
อ่ะตอนนี้ก็
ไม่เก่าไปสอง
เฮาก็ไหว้พระธาตุ
ไปลองไปเซียงซีเบิ่งไหมว่าสิถือกันที่เท่าใด
สำเร็จพี่น้องเนาะ
อันไหนที่เจอ
เด้เด้เด้เซียงซีค่ะ
เดี๋ยวอยู่นี่ก็มีอยู่นี่ก็มี
ไงพูดไปยังของของไง
อืมเนี่ยบางคันใหญ่
เอามา
แม่น
ทำเสียงที่
ไอ้ลูกก็ <laughs>
ลูกของน้ำ
ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ <laughs> เออ
ของใหญ่กับของน้อยว่าของใหญ่ดังบ่เนาะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็นำเพิ่นพาเพิ่นมานำเที่ยวเนาะหรือว่ามาไหว้พระธาตุมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้เราก็ไปพระธาตุอิงหังมา
ของใหญ่
มื้อนี้ก็
ว่า ของใหญ่กับของน้อยว่าของใหญ่มันดังหรือบ่เนาะ
มาพระธาตุโพนเนาะ นี่แหละอ่ะ อ่ะให้เพิ่นเซียมซีก่อนว่าสิได้กันที่เท่าใด
เรียบร้อยแล้วหมดเสียงที่
เฮาก็ เดี๋ยวเพิ่นมีบ่อนบริจาคเดี๋ยวเฮาป้อนเงินเฮาลง ตู้บริจาคแล้วเฮาก็เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่า
แม่นป้อนเงินลงก่อน
มี ของเงินกับเขย่าไม้ แล้วเลือก
โดย
เดี๋ยวมันก็สิกระเด็นออกมา
อืม
อิงตามคำว่ากระเด็นออกกันถ้าว่าเฮาบ่อยากกระเด็นกับเฮาก็
ไปอันนี้ก็ได้
เลือกเลยครับอะไรมา
อืมเฮาบ่อยากสั่นเฮาก็จับเอาเลือกเอา โดย
โอ้กันที่สิบสามเลยพี่น้องเอ้ย
เลือกเลย
ทาง ทางเฮาก็ สิอันนั้นคือกัน โอ้ยเอาปรารถนาเอาเด้ออยากได้กันที่เท่าใดก็ได้
สั้นๆนะกะ ยอมือ ปรารถนาอยากจะถือกันที่เท่าใดกะ แล้วแต่ดวง
ตัวนี้นะ
โดย ทางอ้ายเพิ่นก็ได้มา
เอาเอาเอาให้ได้ไหม
เชียง เชียง
อะไร
เฮาก็ถอดเอาถอดเอาก็ได้คันบ่อยากให้มันตกก็ได้
ว่าเพิ่นจะถือกันที่เท่าใดเนาะ
โดย
มาลุ้นนำกันเนาะมื้อนี้
เป็นตัวนี้เรียกว่าเรื่องใส่
เบิ่งกันที่เท่าใด
เข้าข้อ
เก้าหรือหกอันนี้ เก้าเนาะ
เก้า
เก้าเก้ากันที่เก้า
กันที่เก้า
มาเบิ่งอยู่นี่เก้า
เก้าใครก็หกอยู่
หนึ่งสองสาม
หาเลือกหาเลือก
ห้าหก
แปดเก้านี่ กันดีบ่เอาใบเดียวตัว
ไปอ่านมา
เออ
หัดอ่านมานี่
อ่านเบิ่งดูภาษาลาวอันนี้
เอ่อวันที่บ่
เบิ่งเบิ่ง
วันที่เก้าบ่พวกนี้
กันกันที่เก้า
จันทร์ที่เก้า
นางมาท
นาง
ี
นางมาที
เจ้าโศก
ที่
ตกกันนี่
จบกันนี่
คนเราให้มันตก
นางมาที่เสาโศก
ทาง
อ๋อนามที่สอโส
ผู้ใหญ่บ้านก็ได้กันที่ตัวไหนล่ะ
โดยวิประโยคพ้น
วัด
กันที่เก้าคือกันด้วยนี่
มีประโยคพ่อ
นี่คือพ่อ
กันที่เก้าคือกัน
ตำ
โอ้
ต่ำต้องวางกลางอะ
ตำต้อง
มานำกันก็คือกัน
มานำกันก็ได้กันที่เก้าคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
เอา
เก้าเก้า
หกแล้ววะอันนี้คือบ่มีเลขคือบ่มีตัวกอซะ น่ะหกแล้วนี่คันเก้าหรือเพิ่นสิใช้ตัวกอไก่
เออ
หกหก
โดยหก
อืม
เอาเบิ่งเบิ่งสิอ่านให้ฟัง
เออ <laughs>
เด้อสิอ่านให้ฟังอาสาวนวลจับกล้อง
โดย ฟัง
ไปวังห่มบ่ได้บ่น่ะผ้าข่อยมันแห้งเหลื่อมอยู่
ไปห่ม ข่อยแห่งลำแห่งเดนี่
เดี๋ยวขออนุญาตใส่หมวกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าน้ำเดือดแล้วสิดำแล้ว
อ่ะสิอ่านให้เพิ่นฟังเนาะไอ้
เก็บไปเลยครับเอาอ่านบ่บ่ได้
แบบว่า ไอ้กันที่เก้านะนางมาที่ ตกกันนี่นางมาที่เสาโศก
อืม
วิปประโยคพ่อตามต้องถืกนางเพราะเห็นลูกน้อยสองอ่อนบุตตาคือสาลีกันหาถืกถืกท่านไปแล้ว กันละญาแก้ว โสหาไหหำ ถาม ถามเผ่าผู้ผัวแก้ว ก็บ่จ๋า
ถึกแล้วเด้
นางปวงบ้า เดินขั้วแสวงหา บ่เห็นสองบุตตาอ่อนแห้งก่อยกั้น โทมานั่งแค้นสลบลงล่มเท้า หมดนอมม่วน ข้าว ข้าวหน่อยก็จึงคืน ข้าวเมื่อหู้สองอ่อน พงกษัตริย์ตกพลอยพัดภาคนี้ไกลข้าง เจ้ายาง เจ้ายางว่างเว้นให้ ของแพงให้ผู้อื่น มันสินำเหตุให้มาเข้าสู่ตัว อันนี้
โดยก็ถือว่าแปลชูอ้ายฟังว่าจังใด
เปรู้เจ้า
ก็คือว่า
ที่ผ่านไป
เจ้า ที่
ที่เจ้านั่นไปแล้วแหละเจ้าทานไปแล้ว
ที่ ที่เจ้าทานเจ้าหยังนั่น ถือว่าแต่ว่าต่อไปนั่น
มันสิไหลเข้าสู่อึ
สิ่งที่ มันก็สิไหลกลับเข้ามาหาอ้ายหรือว่าในปัจจุบันนี้อ้ายกำลังตก
ได้คืนคือเก่า
ก็สิได้คืนมานะแต่ว่า
มันสินำเหตุให้
ก็คืออันอีกอีกตัวหนึงกับ
ที่เสียไป
อันว่าที่อ้ายของอ้ายฮักอ้ายแพงในตอนนี้อ้ายบ่ฟ้าวให้
เสียไป
บ่ฟ้าวให้คนอื่นนะมันก็สิมีบอกตอนท้ายนะ
แม่นแม่น
โดย
เนาะ
เว้าเงินคำกำแก้วหั่นล่ะเนาะ
โดย
อ่ะ
ความสำคัญ
หรือว่าจังใดก็ตาม
ตอนนี้ก็ บ่เป็นอย่างเดียวมันก็ผ่านผ่านไปเพราะว่าที่ผ่านมาก็ถือว่าคือเพิ่นเว้าไปให้ไหนเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
แม่นทางอ้ายเพิ่นก็ได้ทำบุญมาแล้วเมื่อวานนี้ก็ได้ไปวัดพระธาตุอิงหัง
ถูกแล้วถูกแล้ว
โดย
คือมื้อนี้ก็มาพระธาตุโพนเพิ่นก็คือสิสบายใจขึ้นเนาะ
แม่น
ครับสบายใจอยู่ครับ
โดยก็บ่เป็นหยังเป็นได้ทางผู้ใหญ่บ้านเฮาถือกันเดียวกันบ่กันที่หกเป็นจังได
กันที่หก
อ่านได้อยู่บ่
คนโอ้ยอ่าน อ่านได้
ขันผู้ใหญ่บ้านบ่ต้องย้านภาษาหยังวะ
โอ
แม่นเพราะว่าทั้งอ้ายเพิ่นเพิ่นบ่ได้ค่อยไอ้ไอ้นั่นเนาะ
้เก่งๆเนาะ อื
อื
ม
ม สาวนวลเด้เจ้าบ่เสียมแน่บ่
ข่อยบ่ เสี่ยงบ่เสี่ยงข้อยบ่รู้แก่ใจ
ของเพิ่นถือที่เก้า บ่เบิ่งข่อยเสี่ยงก่อนเด้อ
ว่าบ่
สาธุ ค่ะแม่นนะ สิจั่งใดเนาะ
แต่วันนี้มาพระธาตุโพนต้องเบิ่งว่าสิกันที่เท่าไหร่
แม่นเลขหยังอันนี้ เจ็ดบ่
เลขสองตัว
เอ้า
ดีเนาะ
เลขสองตัวเลขสองเลขสอง
แม่นบ่
ดูสิเลข
เลขหยัง
ผมว่าเลขเจ็ดเนาะ
เลขสองข่อยว่าได้
เลขสองบ่
แม่นบ่เบาคำไผเสาเบิ่งซอยกันหลายคนเนาะ
ขีดกลางที่นี่คือบุยขีดกลาง
สอง
คือเลขเจ็ดเนาะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเด้อเบาคำไผเจ้า
เจ็ดบ่ ถ้าหัวกับหางเนาะ
ใส่บัดนี้ห้าหก เจ็ด
กันที่เท่าไหร่
ก็ ถึกซะ กันที่เจ็ดกันนี่ก้าวถึง สุสโกเถ่าเดินดงสืบต่อไปพบพ่อ ฤาษีสั่งสืบศิลป์กันน้องข่อยสาวนวล ไม่อ่านบ่เป็น สื่ออจุดลือเจ้า พาพนาภาวนาหำฮีด
เนาะ
พามเขาได้น้องนิ้วจะลวงหลอกล่อ ฤาษีของเชิงตน ฤาษีเจ้าลงกลพามหลอก
อย่างเนาะเจ้าคือมอนลงมอนลงบาดนี้
ลงชื่น พามเถ่าขนองเนินได้ข่อยนะ
โอ้ยอ่านดังๆแน่ผู้เป็นพี่น้อง
ไว้อ่านบ่เป็นนะพ่อละสาวนวลนี่อ่านเป็นไรกะ
เศร้าใจบ่แนวใดนี่นี่
เออแบบว่าพามเถ่านะขนองเนินได้ของข่อย
เอาเจ้าก็ย่างเดินไปคู่มือเด้บ่ได้นั่งได้นอนอยู่เนาะก็ถึกเด้
เราก็ดีอยู่เด้ไผบูชากันนี่คนอะหยังคนดีจะอยู่
ยู่ซอยบ่ใส่
ต้องทานเรื่อย
เอาจัดของต้อน ย่อมาให้ทุกอย่างว่ะเซินพักยั่ง นอกหันหนึ่งคืน ตื่นหงเศร้าสิบอกคนทาง ไปสู่เขาวงกตต่าง เกตาพามเถ่าพระเจ้ายินดีสมซื่นเดินดุงดันไปถึงเจ้า ยอดบุญไผบูชากันนี่คนดีสิยู่ช่วยเพิ่นโอ้ เอาเพิ่นรูปข้องคือดังคักแท้
จังว่า
อันเมื่อก่อนเขามาตัวนี้แหละไปดู
อันบ่
อะไรบ่ดัง
เมื่อยอยู่บ่พ่อใหญ่บ้านเอ้ยเมื่อยก็มานั่งพักผ่อนก็ได้เด้อ เป็นจังได๋อ้าย
มื้อนี้บ่
แม่น
รู้สึกที่มามื้อนี้ก็อืม ก็ดีใจคือเก่านั่นล่ะที่มาวัดแต่พยายามเฮ็ดใจให้มันสงบนิ่ง
โดย เมื่อวานนี้ก็ได้ไปวัด มื้อนี้ก็ได้มาทำบุญสองบ่อนแล้วสองวัด
ครับ
มีแต่วัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นอ้าย
แม่นๆ ครับ ๆ
อืม แถมบ่ บ่ได้มาวัดก็ได้ทำบุญอีกคือมื้อเช้านี้
อืม ครับ
แม่น ที่ได้มอบเงินให้ทางยายที่ตาเพิ่นบ่แจ้งบ่ใสก็ถือว่าโอเค อันนั้นแฮ่งบุญยิ่งใหญ่เพิ่นว่า
ครับ
เนาะ
อืม
ที่ว่าช่วยเหลือผู้เฒ่าที่ว่าบ่มี
อืม
เพิ่นด้อยโอกาสหรือว่าที่เพิ่นบ่ เว้าง่ายง่ายเนาะ อยากเฮ็ดหยังก็บ่มีเงินบ่มีคำว่าซั้นซะ
อืมครับๆนั่นแหละ
พบพ้อเพิ่นด้วยความบังเอิญบ่สาวบุญ
กับไผ
อันกับที่เจ้าเว้านะ
กับแม่ตู้
ยาย
กับแม่ตู้บ่โอ
กับแม่เฒ่าแซม้
แม่ตู้น่ะแบบ
บ้านเรานี้
รู้จักมาจากไอ
โดย
โอ้โอ้
้
ๆ
แม่ตู้เวียงเนาะหรือว่าสาว
กับ กับแม่เฒ่าเวียงเด้
แม่นแม่นครั้
โอ
บ
แม่นแม่นก็เลยอ้ายเพิ่นก็เลยอยากมาหา
อืมทางเพิ่นรูปหลัง
อืม
โดยผู้ทางเพิ่นลูบฆ้องดัง
ได้นี่กล้องนี่ป๊าโธ่
วงวงแท้เนาะ
ดังแฮงนะ
เพิ่นอธิษฐานแนวใดเดะ
จั่งว่า
เพิ่นอธิษฐานจังได๋ว่าคือดังเฮาอธิษฐานสองสามอย่างก็บ่ดัง
ครับ
จนได้ตีเอา <laughs> มาชุดก่อนนี่
ถ้ามีบุญวาสนาก็รูปกล้องก็ดังเนาะ
บ่ดังก็อย่ามันว่าเพียงแต่ว่าเฮา
แม่นเนาะ มื้อเช้านี้ก็ถือว่าอิ่มบุญอิ่มใจเนาะ ได้ให้ทั้งสองตา สองยายเนาะ
ครับ
แม่ตู้เวียงแล้วก็แม่ตู้แซมพี่น้องเอ้ย ทางอ้ายเพิ่นก็ใจบุญ โอ้ ยอมรับคนเราเนาะที่แหละเพิ่นเว้า
ยอมรับน้ำใจเพิ่นเนาะ
แม่น น้ำใจที่งดงามเพิ่นว่าเงินคำหาได้คือเพิ่นเว้าเนาะ
น้ำใจอันประเสริฐ
น้ำใจหายาก
อืม
อันนี้คือคือการทำบุญพี่น้องเนาะ บ่ บ่จำเป็นว่าคือเพิ่นเว้าแหละ ทำบุญอยู่ไสก็ได้เพิ่นว่า ก็คือ คือวัดนี้ที่เราเข้ามานี่ก็คือว่าทำบุญก็เพื่อความสบายใจของเราหลายสิ่งหลายอย่าง
แม
ขอ่
น
อืม <clears throat>
พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ให้เพิ่นปกป้องเราเนาะ
ถ้าได้ทำแล้ว
ครับ
แม่น
สบายใจเนาะ
ทำแล้วสบายใจก็ อ่ะ เพิ่นก็สิมีเสียงลูบฆ้องลูบกลองพี่น้องเอ้ย ก็สิมีเสียงดังแหน่เนาะ อ่ะ เราก็ได้รู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
อืม ครับ ก็ดีขึ้นกว่าเก่าอยู่
อืม
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าก็ อืม
เป็นจั่งใดยังข้อค้างคาใจหยังน้อบัดนี้
<chuckles>
พอดินน้ำต้นตาดมาเนาะ
อืม
<laughs> ลงปล่อยปูปล่อยปลาบ่
<chuckles>
<laughs> แม่น
จั่งสิได้สบายใจปล่อยบ่
อาครับ บ่จักคือกันล่ะครับ
เอ้า <laughs>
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 ไป
เออ
ปล่อยเอียนปล่อยปลา
ก็ได้ <chuckles>
ย้านว่าย้านว่าอยากปล่อย
เออ
แนวใดก็ได้เนาะเพื่อความสบายใจ
ครับ อืม
อะ จั่งใดก็มามื้อนี้ก็ขอให้ได้บุญหลายๆเด้อเนาะ ให้บุญค้ำนำสู่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดบุญมา อ่า ก็ให้ได้บุญหลายๆ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ไปรอดปลอดภัยเนาะอ้ายเนาะ
อืม ครับ ๆ
หลายคนก็ดีใจเดะที่เห็นอ้ายเดะ
แม
อ๋อ เหรอ
ดี่ใจ
น
อ๋อ
เอฟ ซีดีใจแม
เอฟ ซี หลายผู้หลายคนเพิ่นให้
อ๋
่น
กำลังใจอ้ายใจเด็ด
อครับๆ ๆ ๆขอบคุณหลาย
แม่น
ๆ ทุกคนนะครับ
เนาะ
โดย
ทุกคนอั่น
อืม
เอฟ ซี มีแต่ผู้ให้กำลังใจเพิ่น เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่
แม่นแม่น
เพิ่นเห็นในคลิปมื้อเช้านี้เนาะ คอมเมนต์มานี่ โอ้มีแต่
แม่นอยู่
เพิ่นว่า
ดีๆทั้งนั้น
ครับๆดีใจ
ดีใจนำเด้ว่าได้เห็นอ้ายอีกแล้วว่ะผู้ลางคนหั้นน่ะ
แม่น อืม
ครับ
แม่น
แต่ว่ามาครั้งนี้ก็อาจสิเป็นครั้งสุดท้ายก็ยังบ่รู้เราก็ได้เนาะ
ๆบ่ ก็สำหรับปีนี้คงจะครั้งสุดท้ายแล้วครับ
โอ
โอ
เพราะว่า
้
๊ยเนาะ
ครั้งที่สุดท้ายแล้ว
แม่น
โดย
คิดว่าเพราะว่าอีกบ่โดนผมก็ต้องกลับไปเฮ็ดงานอยู่หม้องเก่านะ
โอ
โดย โดย
แต่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาใหม่อยู่ดอก
้
แต่ก็
โดย ไว้มีโอกาสก่อนเนาะค่อย
โดย
ครับ ๆ
ว่าในเรื่องนั้นก็ไว้ในอนาคต
ครับ ๆ
โดย
ว่าสิมาจั่งใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง
อืม ครับ
โดย
อืม
อ่ะคือ
ก็ เพิ่นสิมาพี้ก็ทางเราก็ยินดีต้อนรับเสมอเนาะ
โดยโดย
มาช่วงเวลาใดก็ตามเนาะ ยินดีต้อนรับอ้ายเสมอเด้
พาไปเที่ยวไปหยังเนาะทุก
อืมขอบ
อ
แห่งทุกที่อยากไป
ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับในการต้อนรับ
พาไป
พาไปพ่อแม่
ครับ
บ่
พี่น้องเอ้ย
จักไผต้อนรับไผเด้อมื้อนี้มีแต่เพิ่นเลี้ยงข้าวเนาะ
โดย
เราก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นหลายๆที่
แม่
โอ๊ยก็
เป็นเจ้ามือมายามใดก็เลี้ยงข้าวยามนั้นพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆ
นขอบคุณทางอ้ายเพิ่น แม่นเพิ่นบ่ให้เลี้ยง จักเทื่อเนาะ
อืม
อืม
มีแต่อ้ายเพิ่นเลี้ยงตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่แม่นอิ่มแต่บุญได้อิ่มฮอดท้อง
อิ่มใจนำเนาะ
<laughs> แม่นแม่นบ่แม่นอิ่มแต่บุญแต่ใจอิ่มฮอดท้องฮอดไส้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ๆ
อ่ะ เราก็ได้คุยกับทางอ้ายเพิ่นเนาะ ก็มีแต่แนวดีๆเข้ามาเด้อช่วงนี้เนาะ แนวร้ายๆก็ขอให้ไหลหนีเพิ่นว่า
อืม
ให้มีแต่แนวดีๆให้เข้ามาใส่เนาะ เพราะว่าเราทำสิ่งดีๆเข้ามาก็มีแต่สิ่งดีๆมาตอบแทน ก็มีแต่ให้เจ้า ไอ้คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้ออ้ายเด้อเนาะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองหั้นแหละ อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสบายใจเนาะ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมื้อนี้ก็มีแต่ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปมื้อหน้าเด้อ เราก็สิอำลาพาจากไปให้เพิ่นเลาะตามสบายเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะ อ่ะ จั่งใดก็ขอตัวก่อนบัดนี้ จบคลิปพี่น้องเอ้ย อ่ะสำบายดีเด้
โอเค ครับสบายดี
อ โดย สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณเนาะ ไปทาง เอ่อผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามคลิปของเราตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วเนาะ ขอบุญขอบคุณไปทาง อืม อ้ายเพิ่นที่เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวพี่น้องเอ้ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสำบายดี